สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการเปิดบันทึกตำนาน รายการที่จะพาท่านไปสัมผัสความยิ่งใหญ่อลังการ และความศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่รู้ได้เฉพาะตน ที่จะพาท่านไปร่วมเปิดบันทึกตำนานพร้อมกัน ครับคุณผู้ชม วันนี้เปิดบันทึกตำนานจะพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดเชียงราย เพื่อมาทำความรู้จักและเรียนรู้ประเพณีอันงดงามดั้งเดิมของชาวพื้นเมืองทางภาคเหนือ นั่นก็คือประเพณีสลากพัด หรือที่พุทธศาสนิกชนทางภาคเหนือเรียกกันว่าทานสลากหรือกินสลากนั่นเองครับ สำหรับประเพณีกินสลากหรือที่ชาวพื้นเมืองเรียกว่าตานก๋วยสลาก ประเพณีตานก๋วยสลากหมายถึงประเพณีถวายทานสลากพัดเป็นวิธีการถวายเครื่องไทยทานแก่พระภิกษุสงฆ์วิธีหนึ่ง อันเป็นที่นิยมของชาวเหนือ โดยทั่วไปจะเริ่มในวันเพ็ญเดือน 12 เหนือ หรือเดือนกันยายน ถึงแรม1ค่ำเดือนเกียงดับ หรือเดือนพฤศจิกายน เมื่อทางวัดและชาวบ้านตกลงกันว่าจะจัดให้มีการกินสลาก ก่อนวันตานก๋วยสลาก ชาวบ้านจะจัดทำพิธี เตรียมสิ่งของเครื่องไทยทาน1วัน เรียกวันที่เตรียมของวันนี้ว่าวันดา ชาวบ้านจะจัดเครื่องไทยทานลงในก๋วย เป็นตะกร้าหรือฉลอมขนาดเล็กที่สานด้วยไม้ไผ่ เรียกว่าก๋วยสลาก การถวายตานก๋วยสลากนี้ มีจุดมุ่งหมาย2อย่างด้วยกันคือ อย่างหนึ่งเป็นการอุทิศให้เทพเทวดาและผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และอีกประการหนึ่งเป็นการอุทิศไว้ให้ตนเองเมื่อล่วงลับไปในภายภาคหน้า การถวายก๋วยสลากถือกันว่าจะได้อานิสงส์อย่างแรง
เรื่องราวของการถวายทาน สลากพัด โดยเฉพาะเมืองเหนือจะมีประเพณีนิยมที่ทำกัน มากในช่วงของ เดือน 12 หรือคนเหนือเขาเรียกว่าเดือนเกียงก็ตรงกับ เดือน 10 ของไทยภาคกลางซึ่งก็ตรงประมาณเดือนกันยายน คือในช่วงของกันยายนเนี่ยจะมีประเพณีที่ถวายทานก๋วยสลาก ซึ่งประเพณีถวายทานก๋วยสลากของเมืองเหนือนี้คิดว่าคงจะไม่มีภาคไหนๆที่ทำคงจะมีเฉพาะภาคเหนือเท่านั้นโดยเฉพาะภาคอีสานก็ไม่ทำภาคใต้ก็ไม่ทำภาคกลางก็ไม่มีจะมีเฉพาะภาคเหนือเท่านั้นประเพณีนี้เป็นประเพณีที่ละเอียดอ่อน ค่อนข้างที่จะมีการเตรียมวัตถุ ไทยธรรมไทยทานที่จะถวายแก่พระสงฆ์เนี่ยถือว่าเป็นงานใหญ่งานหนึ่งของคนเหนือและเป็นประเพณีที่ยึดถือกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณถ้าหากจะถามว่า ประเพณีถวายทานก๋วยสลากเนี่ยมีมานานเท่าใดแล้ว ในครั้งพุทธกาลเนี่ยเริ่มต้นจากประเพณีถวายทานก๋วยสลากเนี่ยเริ่มตั้งแต่ครั้งพุทธกาลมาแล้ว ซึ่งในครั้งหนึ่งพระพุทธองค์ได้ประทับอยู่ที่วัดเชตวันมหาวิหาร มีนางกุมารีผู้หนึ่งได้อุ้มลูกชายของตัวเองแล้วหนีมา พระพุทธองค์ได้พบเห็นนางผู้นั้นแล้วนางผู้นั้นก็เห็นว่าพระพุทธองค์อยู่ในวัดเชตวันนางก็วิ่งเข้าไปหาแล้วตะโกนเรียกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย พระพุทธองค์ก็บอกว่าให้เข้ามาให้เข้าเฝ้า แล้วก็ถามนางกุมารีนั้นว่านางวิ่งหนีอะไรมา นางกุมารีก็บอกกับพระพุทธองค์ว่าวิ่งหนีนางยักขินีมาซึ่งนางยักขินีนั้นวิ่งไล่ตามฆ่าที่จะจับเนื่องจากว่านางกุมารีกับนางยักขินีนี้เป็นเจ้ากรรมนายเวรต่อกัน ในชาติก่อนๆมาจนถึงชาตินั้นก็ยังไล่ตามฆ่าฟันเพื่อเป็นจองกรรมจองเวรต่อกันพระพุทธองค์ก็เรียกให้นางยักขินีเข้าเฝ้าพร้อมด้วยนางกุมารีผู้นั้นทั้งสองคนได้นั่งฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธองค์ซึ่งพระพุทธองค์ได้แสดงธรรมเรื่องของเวรระงับด้วยการไม่จองเวร เรื่องนี้พระพุทธองค์ได้แสดงให้จบนางยักขินีก็เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาพร้อมกันนั้น พระพุทธองค์ก็ให้ศีลนางไป5ข้อซึ่งศีล5ข้อนั้นข้อที่1เนี่ยเขาห้ามฆ่าสัตว์เว้นจากการฆ่าสัตว์ นางยักขินีรับศีลไปเรียบร้อยแล้วเพื่อความ ด้วยความเลื่อมใส ตั้งใจรับศีลไปแล้วนางก็มาคิดทีหลังว่าเอาถ้าเกิดว่าเรารับศีลแล้ว แล้วต่อไปเราจะกินอะไรล่ะเราจะทำอะไรล่ะนางก็นั่งร้องไห้ นางยักขินีผู้นี้ก็นั่งร้องไห้ไม่รู้จะทำยังไง พอนั่งร้องไห้เสร็จ นางก็ไปคุยกับนางกุมารีว่าแล้วเราจะทำยังไงดี นางกุมารีผู้นั้นก็บอกว่าไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้น นางยักขินีเนี่ยให้ไปอยู่กับฉัน ฉันจะเลี้ยงนางเอง คราวนี้ก็นางยักขินีพร้อมนางกุมารีเนี่ยก็เข้าไปอยู่ในบ้านเดียวกันกับนางกุมารีนั้นนางกุมารีนี่ก็ทำงานเกี่ยวกับกสิกรรม ทำสวนทำนา เผอิญว่านางยักขินีก็ไม่รู้จะช่วยอะไร โดยมีคาถาอาคมอยู่นางยักขินีผู้นี้ก็ รู้เรื่องของพยากรณ์ในเรื่องของอุตุนิยม นางก็รู้ว่าในช่วงไหนปีไหนมีฝนหรือไม่มีฝนอะไรยังไง นางก็คอยบอกนางกุมารีว่าในปีหน้าเนี่ย ฝนไม่มีก็ให้นางไปทำ ในที่ลุ่ม ถ้าหากว่าฝนเยอะก็ให้ไปทำในที่ดอน เป็นอย่างนี้จนหลายปีเข้านางกุมารีผู้นี้ก็เกิดความเจริญ เป็นคนมีเงินมีทองจนชาวบ้านชาวเมืองก็บอกว่าเอ๊ะนางนี้รู้ได้ยังไงว่าส่วนไหนตรงไหนปีไหนฝนมากปีไหนฝนน้อย เขาจะได้คาดคะเนในการ ทำสวนทำนาได้ พอชาวบ้านชาวเมืองเขารู้อย่างนี้ก็คอยมาถามนางยักษินีอยู่เรื่อยๆ จนทุกคนเนี่ยเห็นว่านางยักษินีเนี่ย เป็นผู้ที่มีความสามารถด้านนี้ ก็รู้จักบุญคุณกับนางยักษินีก็มีอะไรก็เอามาคอยให้เรื่อยๆพอเอามาให้มากเข้ามากเข้ามีของมากเข้านางยักษินีก็ไม่รู้จะทำยังไงพร้อมกับนางกุมารีก็เลย บอกให้นางยักษินีกับนางกุมารีบอกว่าของทั้งหมดทั้งมวลที่เราเอามาเนี่ย เราควรที่จะนำไปถวายสงฆ์เนาะ ควรจะนำไปถวายสงฆ์เพราะว่ามีมากเราก็มีเงินมีทองแล้วเป็นเศรษฐีแล้วเราก็ควรที่จะเอาของที่บรรดา ประชาชนชาวบ้านชาวเมืองเข้ามาบริจาคเนี่ยควรจะให้สงฆ์แต่นางก็ไม่รู้ว่าจะถวายสงฆ์ให้แก่ใครของทุกอย่างนั้นมันไม่เหมือนกัน ดังนั้นของที่ไม่เหมือนกันเนี่ยจะเอาไปถวายพระรูปนั้นจะตั้งใจเอาไปถวายพระรูปนี้ก็ทำไม่ได้นางก็เลยเขียนฉลาก ทำเป็นฉลาก แล้วก็ให้พระสงฆ์ที่มาถวายมารับทายทานเนี่ยจับฉลากคนไหนได้ฉลากอันไหนพระองค์ไหนก็ได้ของนั้นไปจับฉลากของไหนก็ได้ถวายนั้นไปนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการถวายทานสลาก
การทานก๋วยสลากนี้นอกจากจะมีก๋วยเล็กแล้วผู้ที่มีฐานะดีการเงินไม่ขัดสนก็จะจัดเป็นพิเศษที่เรียกว่าสลากโชคสลากโชคนี้ทำเป็นพิเศษกว่าสลากธรรมดาและในสมัยก่อนมักจะทำเป็นรูปเรือนหลังเล็กๆมีข้าวของเครื่องใช้ต่างๆเช่นหม้อข้าว หม้อแกงถ้วยชาม เครื่องนอนหมอนมุ้งเสื่ออ่อนไม้กวาด เครื่องนุ่งห่ม อาหารสำเร็จรูปหนึ่งสำรับและรอบๆเรือนหลังเล็กนั้นจะมีต้นกล้วยต้นอ้อยผูกติดไว้และยังมียอดเงินหลายสิบหรือปัจจุบันก็เป็นร้อยร้อยบาทผูกติดไว้ด้วย สลากโชคนี้บางคนก็อุทิศส่วนกุศลให้บิดามารดาหรือญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้ว สลากโชคนี้เจ้าของจะตกแต่งปราณีตสวยงามกว่าสลากธรรมดาบางเจ้าของก็เอาเครื่องประดับอันมีค่าสร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือหรือเข็มขัดนาค เข็มขัดเงินใส่ลงไปด้วยแต่ไม่ได้ทานไปจริงๆเมื่อถวายสลากแล้วก็มักจะขอบูชาคืน การเอาของมีค่าใส่ลงไปเช่นนั้นผู้ถวายมักจะอุทิศส่วนกุศลนั้นๆให้ตนเองเพราะเชื่อว่าเมื่อตายไปแล้วหากไปเกิดในภพอื่นๆก็จะได้รับสิ่งของที่ตนถวายอุทิศไปอีกด้วย เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่วัดบ้านม่วงทอง ตำบลเกาะช้าง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ซึ่งตำบลเกาะช้างนี้ กลัวว่าประเพณีสลากพัดจะสูญหายไปจากภาคเหนือ จึงคิดจะจัดให้มีสลากพัดขึ้น ซึ่งไม่ได้จัดขึ้นมาแล้วหลายสิบปี
ประเพณีก๋วยสลากนี่คิดว่าคงจะ ยังอยู่คู่กับชนชาวล้านนาไปอีกนาน เนื่องจากว่าในชนชาวล้านนานี้ มีประเทศ รอบๆเนี่ย มีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกัน เช่นในรัฐฉานของพม่าเป็นเขตติดต่อของประเทศไทยเนี่ย ก็ยังมีประเพณีนิยมที่ถวายตานก๋วยสลากอยู่ ดังนั้นใน 2-3 ประเทศอยู่ในลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยโดยเฉพาะในอาณาจักรล้านช้างเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประเพณีและวัฒนธรรมที่ ค่อนข้างที่จะ คล้ายคลึงกัน แต่ก็หวั่นอยู่ว่าในอนาคตถ้าหากว่าลูกหลานของคนล้านนา ไปรับเอาวัฒนธรรมตะวันตกมามาก ไปรับเอาวัฒนธรรมอื่นๆมาใช้มาก ประเพณีนิยม ตานก๋วยสลากนี้ก็อาจจะสูญหายไปในอนาคตก็ได้ แต่คิดว่า ใน ภูมิปัญญาของคนล้านนาเองที่มีอยู่ มีแอบแฝงไปด้วยธรรมะ ซึ่ง ประเพณีตานก๋วยสลากนี้ถ้าหากว่ามีธรรมะที่แอบแฝงมากที่สุดก็คงจะเป็นความสามัคคีนั่นเอง ถ้าหากว่าคนที่ไม่มีความสามัคคีก็ไม่สามารถที่จะนำไม้ไผ่แล้วก็มาจักสานแล้วก็ทำเป็นก๋วยสลาก ซึ่งก๋วยสลากนั้นคนคนเดียวครอบครัวเดียวจะมาทำเป็นก๋วยสลากก็ไม่ได้ ต้องทั้งหมู่บ้านต้องรวมกัน ดังนั้นคนหมู่บ้านต้องมีความสามัคคีต่อกัน ถ้าไม่มีความรักไม่มีความสามัคคีต่อกันนั้น วัฒนธรรมนี้ต้องหายไปแน่ๆเลย
เรื่องตานก๋วยสลากนะครับมันเป็นประเพณีของชาวล้านนาครับสืบทอดมานานนะครับในเรื่องของกสุโลบายเนี่ย เป็นถ้าเราพูดถึงในแบบของการ ดำเนินการของชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะเชิญหัววัดนะครับเชิญชาวบ้านต่างบ้านมาร่วม มันเป็นการเชื่อมความสามัคคีแต่ประเด็นหลักๆเรื่องของกสุโลบายในส่วนนี้ คงจะอยู่ที่เรื่องของการระดมทุนด้วยนะครับในเรื่องของการบำรุงศาสนานะครับ ในการจัดงานแต่ละครั้งเนี่ยชาวบ้านก็จะร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นการจัดเตรียมสถานที่ หรือแม้แต่หนุ่มสาวนะครับก็จะถือโอกาสเนี่ยครับต่างบ้านต่างหมู่บ้านเข้ามาหามาพูดคุยก็จะมีเรื่องของการเกี่ยวพาราสีหรือบางทีก็อาจจะได้แต่งงานกันในโอกาสต่อไปนะครับ ความสามัคคีเนี่ยถือว่าสำคัญมากเพราะว่า ชุมชนเขาจะต้องอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มนะครับการอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มของชาวล้านนาถือว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งถ้าขาดประเพณีนี้ไปแล้วเนี่ยผมก็เชื่อนะครับว่าความสามัคคีในชุมชนนี้จะหายไปการบำรุงศาสนาก็จะลดลงไปแล้วการระดมทุนเนี่ยเป็นเรื่องที่ลำบากนะครับเพราะถ้าเกิดเราไม่มีประเพณี นะครับวัฒนธรรม เราก็ไม่สามารถที่จะดึงคนมาร่วมบริจาคทรัพย์ได้นะครับต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็กต้องปลูกฝังให้เขาเห็นนะครับต้องทำเป็นประจำทุกปีนะครับหรือถ้าหนักไปก็อาจจะเว้นปีทำอย่างเช่นตานก๋วยสลากเนี่ยถ้ามันหนักไปเนี่ยก็หายไปช่วงหนึ่งแล้วนะครับหายเพราะว่าเศรษฐกิจมันรัดตัว
รุ่งอรุณสาดส่องฟ้าเหล่าบรรดาพุทธศาสนิกชนก็เริ่มทยอยกันเข้ามาโดยแต่ละคนจะถือฉลอมหรือตานก๋วยสลากเข้ามาภายในวัดโดยจะแบ่งกันเป็นกลุ่มๆแต่ละกลุ่มก็จะมีการแต่งกลุ่มวางฉลอมไว้อย่างสวยงาม
คนเหนือก็มีประเพณีนิยมกันปัจจุบันนี้เมื่อเราจะถวายทานสลากก็จะประกอบไปด้วยอยู่2วันคือวันก่อนที่จะถวายทานสลากเขาเรียกว่าวันดา ส่วนวันที่ถวายทานสลากก็คือวันตาลก๋วยสลาก วันดาก็คือจะมีญาติพี่น้องมาร่วม สังสรรค์ช่วยกันแต่งดาในเรื่องของถวายทานซึ่งสลากที่เราจะเอาไปทำนั้นสลากที่คนเหนือเขาประเพณีนิยมที่เขาทำกันนั้นเขาก็เรียกว่าก๋วยสลากซึ่งคำว่าก๋วย ภาคเหนือ แปลว่าตะกร้านั่นเองตะกร้านั้นก็ทำจากไม้ไผ่แล้วก็นำมาสานทำมาสานแล้วก็เอาวัตถุของต่างๆที่เป็นไทยธรรมใส่ไว้ด้านในก็ทำเป็นตะกร้าเป็นฉลอม พอทำเป็นตะกร้าเป็นฉลอมแล้วคนเหนือเขาเรียกว่าก๋วยดังนั้นก๋วยกับสลากรวมกันเขาก็เลยเรียกเป็นประเพณีว่าตาลก๋วยสลากซึ่งคนที่เอาก๋วยก๋วยหนึ่งก็จะมีเส้นฉลาก เราจะเห็นภาพได้ว่าจะมีเส้นฉลากอยู่ฉลากนั้นเขาก็จะเขียนคำคล้ายๆกับเป็นใบประวารณาว่าเราชื่ออะไร นามสกุลอะไรนั่งตรงไหนเพราะว่าฉลากในวันนั้นมันจะมีเยอะมาก แล้วก็ญาติโยมก็จะเขียนหมายไว้กฎหมายเอาไว้ว่า ชื่ออะไรนามสกุลอะไรแล้วทำบุญให้กับใครแล้วนั่งตรงไหนแล้วก็ม้วนม้วนม้วนฉลากเอาไปใส่ที่บาตร แล้วพอเวลาทำพิธีพระสงฆ์เขาก็จะไปทำพิธีในอุโบสถ พอทำพิธีเสร็จพระสงฆ์ก็จะจับฉลาก เขาก็จะมีพระสงฆ์ที่เป็นอุปโลกนกรรมว่า เส้นสลากมีจำนวนเท่านี้จะถวายพระสงฆ์จำนวนเท่าใดถ้าสมมติว่า ถวายให้พระสงฆ์จำนวน3เส้นก็หมายความว่าจับฉลากได้3เบอร์ ให้จับพอจับฉลากแล้วได้เบอร์ไหนเราก็ไปตามในเส้นสลาก ในเบอร์ที่เขานั่งตรงนั้นพอเขานั่งตรงนั้นเขาก็จะมีอย่างเช่นคนหนึ่งก็จะมีสลากอยู่หลายๆจุดหลายๆอัน หลายๆอันเนี่ยเขาจะไม่ถวายเฉพาะอันเดียวบางคนนี่คนเดียวเนี่ยทำก๋วยสลากทั้ง 3-4 อันก็มี 3-4 ก๋วยเนี่ยก๋วยหนึ่งอาจจะถวายให้กับพ่อที่ตายไปแล้วถวายให้กับญาติที่ตายไปแล้วบางคนก็รักสัตว์ที่ตัวเองได้เลี้ยงเช่นเป็นหมูหมากาไก่เป็นวัวเป็นควายเนี่ยทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้หมดดังนั้นการถวายสลากนี่จึงถือว่าเป็นงานถวายที่เรียกว่าเป็นมหาสังฆทานซึ่งการถวายทานประเภทนี้ถือว่าได้อานิสงส์มากสลากนี่ก็คือการจับนั่นเองปัจจุบันนี้ในภาคเหนือของเราการจับฉลากของพระสงฆ์นั้นยังปฏิบัติอยู่ ซึ่งคนที่จะรับ ทายทานนั้นแต่ละวัดที่เขาจะถวายทานสลากพัดเขาก็จะอาราธนานิมนต์พระสงฆ์ต่างวัดมา ส่วนใหญ่แล้วถ้าในเขตชนบทก็จะมีประมาณ100 กว่ารูปต่อหนึ่งครั้ง เวลา100 กว่ารูปต่อหนึ่งครั้งนั้นพระสงฆ์รูปใดจะว่าเป็นเถระหรือว่าไม่ใช่เถระหรือว่าจะเป็นสามเณรองค์เล็กๆก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเลือกเอาว่าทายทานจะเป็นของเราอันไหนก็เป็นการถวายทานแบบสังฆทานจริงๆก็คือไม่จำเพาะเจาะจงกับภิกษุสามเณรรูปใดรูปหนึ่ง ดังนั้นการถวายสลากนี้จึงเป็นชื่อคำว่าสลากนั้นเป็นต้นมา
ประเพณีไทยโบราณ ถ้าเราทุกคนไม่สานต่อประเพณีที่สวยงามของไทยเรา อาจจะเลือนหายไปจากสังคมไทยก็ได้ครับ
ก็ขอฝากไว้กับหน่วยงานของรัฐ โดยเฉพาะ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนี่เอง จะค่อนข้างที่จะรู้ความเป็นไปและเป็นมาของวัฒนธรรมนี้เอง ซึ่งเป็นประเพณีของตัวเอง ซึ่งปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะเห็นความแตกต่างไปอย่างหนึ่งว่า วัฒนธรรมของตัวเอง ไม่ค่อยที่จะดูแลรักษาสักเท่าไหร่ จะไปแปลเอาสภาพของวัฒนธรรมตัวเองกลายเป็นอย่างอื่น ยกตัวอย่างเช่น ประเพณีลอยกระทง ค่อนข้างที่จะไม่ได้ส่งเสริมในเรื่องของวัฒนธรรมเก่าๆ แต่กลับไปส่งเสริมในเรื่องของ ประกวดนางนพมาศ ใช้งบประมาณประกวดนางนพมาศซะส่วนใหญ่มีดนตรีเล่นนั่นแสดงว่าให้เห็นว่าวัฒนธรรมเหล่านี้เริ่มเปลี่ยนไปเพราะคนเราปัจจุบัน ดังนั้นประเพณีตานก๋วยสลากนี้ อยากจะวอนขอในหน่วยงานของรัฐโดยเฉพาะองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นให้หันมาสนับสนุนและยึดถือประพฤติปฏิบัตินำแนวของวัฒนธรรมซึ่งเป็นของปู่ย่าตายายของเราที่เราฝากไว้ อาตมาเชื่อแน่ว่า ผู้ที่เป็นปู่ย่าตายายทวดของเราที่ฝากเอาไว้สิ่งเหล่านั้นจะอยู่คู่กับคนไทยไปได้นานและถ้าหากว่าเรา ห่างจากวัฒนธรรมเหล่านี้ความรักความสามัคคีของคนก็จะไม่มีเพราะฉะนั้นความรักความสามัคคีของคนในชาติก็ย่อมไม่มีเช่นกันดังนั้นถ้าหากว่าเราจะ มีความรักความสามัคคีต่อประเทศชาติบ้านเมืองแล้วอาตมาภาพคิดว่า คงจะสร้างความรักความสามัคคีในครอบครัวและก็ในชุมชนเล็กๆให้มีความเข้มแข็งซะก่อนและประเพณีนี้เองเป็นประเพณีที่คิดว่า คงจะสนับสนุนและก็ช่วยเหลือในเรื่องของการรักความรักความสามัคคีในครอบครัวในชุมชนนั้นให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง
เมื่อมันเป็นกลุ่มนะครับเมื่ออยู่กันเป็นกลุ่มก้อนเนี่ยเมื่อหน่วยงานราชการอยู่ในกลุ่มก็ต้องเข้ามาร่วมมือนะครับต้องเข้ามาร่วมมือเพราะเป็นความผูกพันเราอยู่ร่วมกันนะครับอย่างเช่นสถานศึกษาเช่นโรงเรียนม่วงคำเนี่ยคณะครูก็ต้องเข้าไปร่วมนะครับเข้าไปร่วมโดยการไปตานก๋วยสลากด้วยนะครับ เข้าไปร่วมกับสัมพันธ์ชุมชนด้วยนะครับ แม้แต่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเองเขาก็ต้องมีนโยบายที่ต้องสืบสานวัฒนธรรมด้วยนะครับและโรงเรียนเราเองก็ต้องให้นักเรียนนั้นได้ศึกษาได้ เรียนรู้กับชุมชนนะครับในเรื่องของตานก๋วยสลาก